ปิงวังยมนานรวมประสานเป็นฐานใหญ่โต เรียกว่าปากน้ำโพ เชื่อมโยง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดนครสวรรค์ รายการตำนานทันโลกได้มีโอกาสไป มีภารกิจกันที่นั่น วันนั้นคณะทีมงานของเราได้พาเราไปทานอาหารกันที่แพในแพลำน้ำเจ้าพระยา กลางวันนั้นชื่อร้านอาหารสี่แคว ก็เลยได้ทานอาหารกันเสร็จสับแล้วเราก็ไปภารกิจกัน หลังจากนั้นมื้อค่ำ คณะพวกเราได้พาไปทานอาหารมื้อเย็นกันอีกที่ ลำน้ำเจ้าพระยาเช่นเดิม ต้องขอขอบคุณท่านมีชัยและก็ท่านนายกชูชีพสุภบุตร ที่พาพวกเราได้ไปทานอาหารกันที่นั่นและไปดูบรรยากาศ แม่ยอมรับว่า เจ้าพระยานั้นมันมีอำนาจแห่งความสวยงามจริงๆยามราตรีที่จังหวัดนครสวรรค์นั้นเป็นยามราตรีที่น่าสนใจมาก ท่านผู้ชมครับถ้ามีโอกาสอย่าลืมนะครับ ไปเถอะครับบอกเลยนะว่าสวยงาม บรรยากาศดีอาหารอร่อย โดยเฉพาะปลา ปลาลำน้ำเจ้าพระยานั้นเป็นปลาสดๆเป็นปลาธรรมชาติ ต้นน้ำเจ้าพระยานั้นเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ เป็นแม่น้ำสี่สายรวมกันคือปิงวังยมน่าน มารวมตัวกันที่เขาเรียกว่าปากน้ำโพ ปากน้ำโพใหญ่โตเกินคาด ท่านผู้ชมครับ อยากให้ท่านผู้ชมตามผมไปนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ ในลำน้ำเจ้าพระยา ผมจะได้บรรยายให้ฟังว่ามีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่ท่านจะไปเที่ยวกัน วันนั้นถึงแม้จะเป็นวันที่เขาเรียกวัน อันตรายเหมือนกันก็คือโควิดแต่พวกเรานั้นได้เตรียมพร้อมนะครับทานอาหารกันห่างๆ ใส่แมสก่อนจะเข้าไปล้างไม้ล้างมือให้สะอาดซะก่อน ครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลก มาที่นี่มาที่จังหวัดนครสวรรค์ เรากำลัง นั่งแพ อาหารร้านชื่อว่าร้านเจโน ด้านหลังผมเนี่ยสะพาน เดชาครับเป็นสะพานหนึ่งที่ในประวัติศาสตร์ที่จะต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสี่สาย ปิงวังยมน่าน ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่นั่น วันนี้ได้มาดื่มไวน์โอ้โห ไม่นึกไม่ฝันครับว่าจะได้มาที่นี่ ท่านผู้ชมครับจังหวัดนครสวรรค์มีเสน่ห์ครับ โดยเฉพาะตรุษจีนนี้แม่การแสดงไม่ว่าจะสิงโตอะไรต่างๆก็มาที่เยอะมาก อยากท่านผู้ชมตามผมไปนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชม ไปลำน้ำเจ้าพระยาไปสู่ต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา ปิงวังยมน่านเชิญครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ เห็นบรรยากาศแล้ว ทุกท่านคงจะบอกว่า ต้องไปให้ได้ จังหวัดนครสวรรค์นั้นมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่น่าสนใจโดยเฉพาะริมน้ำนะครับทุกคนก็นั่งทานอาหารกัน บางคนชอบแบบชิวๆอากาศเย็นสบายก็ริมน้ำไม่ต้องไปลงแพ แต่บางท่านก็บอกว่าแหมอยากจะดูบรรยากาศในน้ำบ้างก็ไปครับนี่คือสะพานเดชา สะพานเดชานี้เป็นสะพานเก่าแก่ เชื่อมระหว่าง ลำน้ำเจ้าพระยา ใครก็ตามจะไปภาคเหนือจะไปเชียงใหม่เชียงรายภาคเหนือแล้วกันครับว่าเราต้องผ่านเส้นทางเส้นนี้คือลำน้ำเจ้าพระยา
เฝ้าปักหลัก ไว้ คอยเมื่อไรเธอลอยผ่าน
ท่านผู้ชมครับบรรยากาศอย่างนี้หายาก เอ่อผมมานครสวรรค์ครั้งนี้ ทำให้เห็นภาพว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นยังมีเรื่องราวที่จะต้อง ต่อยอดให้กับท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ นครสวรรค์เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับที่ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าการที่เรามาเที่ยวที่นี่ลำน้ำเจ้าพระยาเป็นสายเลือด ของชีวิตพี่น้องชาวเกษตรกรของประเทศไทย ปิงวังยมน่านเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าที่นั่นเป็นต้นกำเนิดของปิงวังยมน่านอย่างไรตามไปครับ
ซ้ำเนื้อตัวมีรอยดำด่างเรือนร่างเปรอะเปื้อนปืนฟอนแล้วหล่นหรือมาสนใจ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ แพนั้นมีหลายแพครับในพื้นที่ตรงนั้น ซึ่งจะเป็นการที่จะลากขึ้นไป ตรงที่เขาเรียกว่า ปากน้ำโพ วันนั้นโชคดีครับผมกำลังเดินทางไปช่วงระหว่าง ปากน้ำโพนั้นเห็นภาพที่สวยงามจริงๆก็คือ พระจันทร์กำลังจะขึ้นโพในในในผิวน้ำของปากน้ำโพ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนยามราตรี ผมเห็นภาพวันนั้นแล้วจึงประทับใจนำมาฝากท่านผู้ชมครับนี่คือพระจันทร์ที่กำลังสูงขึ้นจาก ในริมน้ำเมืองสี่แคว บรรยากาศค่ำคืนคืนนั้นเราก็หลังจากเราไป ชมไปเที่ยวกันเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องเดินทางกลับกัน การเดินทางกลับนั้นก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า เรือที่ลากแพ ลำนี้ มีความชำนาญครับการที่จะกลับมานั้น ทำให้เรามีความตื่นเต้นพอสมควรว่าเอ๊ะเขาจะกลับยังไงแล้วก็จะมาเชื่อมเรือ หรือแพที่อยู่ สถานที่ ตรงริมฝั่งทำอย่างไร ผมก็เห็นภาพของเขา ต้องขอชื่นชมว่าความชำนาญ ความที่เคยทำก็ทำให้แพนั้นกลับมาเชื่อมกันอย่างเรียกว่าโอ้โห ที่นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา และก็ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นกับผมนะครับ ครับนี่ เจ้าหน้าที่ของแพนั้นได้เตรียมการที่จะต้องต่อแพซึ่งลากไปและกลับมาที่เดิม นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ครับอย่าลืมครับไปที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วต้องไปเที่ยวไปชิมอาหารให้ได้แล้วก็ไปลงแพให้ได้ วันนี้รายการตำนานทันโลกต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการมาตลอดครับ มีโอกาสเชิญครับ
ผ่านมา สิ้นหวังเพราะริมฝั่งนั้นไกลเกินกว่า ดินสูงเกินกว่าศรัทธาของพี่จึงไม่มีทาง ปากน้ำโพใหญ่โตเกินไป พี่ล่องเรือขายไม้ ที่เผาไม้ หมดยาง ซ้ำเนื้อตัวมีรอยดำด่างเรือนร่างเปรอะเปื้อน